ยินดีต้อนรับทุกท่าน ชมคลิปการนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต เด็กปฐมวัย ของโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดน่าน โรงเรียนราชานุบาล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับศูนย์ปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนราชานุบาล ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของสพฐ จัดทำโครงการ การพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต เด็กปฐมวัย เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนระดับปฐมวัย และพัฒนาองค์ความรู้สื่อสารสร้างความเข้าใจ ในการอบรมเลี้ยงดูและส่งเสริมพัฒนาการเด็กอย่างถูกวิธี ให้กับครูผู้สอนระดับปฐมวัย พ่อแม่ผู้ปกครองจากโรงเรียนราชานุบาล และโรงเรียนปฐมวัยเครือข่าย 8 อำเภอ โดยมีท่านนิวัฒน์ ชัยเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขต 1 ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และผอ.มนตรา ฟักมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนราชานุบาล กล่าวรายงานวัตถุประสงค์และรูปแบบกิจกรรมในการดำเนินการแก่ประธานในพิธี กิจกรรมฐานการเรียนรู้ที่เตรียมให้คุณครูโรงเรียนเครือข่าย 8 อำเภอ ผู้ปกครองและเด็กปฐมวัยได้เรียนรู้ร่วมกันประกอบด้วย 6 ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ฐานที่ 1 คิดได้ทำเป็นเล่นสนุก ฐานที่ 2 ห้องเรียนคุณภาพ ฐานที่ 3 สุขภาพลูกรัก ฐานที่ 4 ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้ง 4 ฐาน ใช้คุณครูต้นแบบ โรงเรียนราชานุบาลเป็นวิทยากรประจำฐาน ฐานที่ 5 เสริมสร้าง IQ EQ วิทยากรประจำฐาน คือ แพทย์หญิงพงสุดา ป้องศรีดา แพทย์ชำนาญการด้านจิตวิทยาเด็กปฐมวัย ฐานที่ 6 ทันสมัยก้าวหน้า รู้เท่าทันเทคโนโลยี และมีวินัยเชิงบวก วิทยากรประจำฐาน คือ นางสิริรัตน์ แย้มสิงห์ และนายจักรวรรดิ ญาณกรสกุล ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ หลังจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เข้าร่วมกิจกรรมจนครบทุกฐาน ทีมวิทยากรได้ให้ตัวแทนผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมได้สะท้อนความคิด สิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมตามฐาน พบว่าผู้ปกครองเด็กปฐมวัย ครูจากโรงเรียนเครือข่าย 8 อำเภอ และเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรม มีความประทับใจและอยากให้จัดกิจกรรมนี้ทุกๆปี คณะทำงานกิจกรรมตามโครงการการพัฒนาตลอดช่วงชีวิต เด็กปฐมวัย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนำเสนอนี้ ขอบคุณค่ะ